จากเหตุการณ์การเผยแพร่คลิปพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมของน็อตอัครณัฐผ่านทางโซเชียลมีเดียเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดบริษัท GMM ที วี จำกัดในฐานะต้นสังกัดได้ออกมาแถลงการผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับ รู้สึกเสียใจกับการกระทำดังกล่าวเป็นอย่างยิ่ง และเห็นถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในฐานะการเป็นพิธีกรและนักแสดงซึ่งควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนนะครับ บริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจกับกรณีที่เกิดขึ้น โดยได้พิจารณาถึงบทลงโทษเพื่อจะไม่ได้เป็นแบบอย่างไม่ดีกับเยาวชนและสังคมตามนโยบายของบริษัทที่ไม่สนับสนุนพฤติกรรมซึ่งไม่เหมาะสมนะครับ โดยบริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ มีบทสรุปนะครับว่าได้ยกเลิกสัญญาการเป็นพิธีกรและนักแสดงในสังกัดของบริษัท และขอให้ยุติการทำงานทุกประเภทของน็อตอัครณัฐมีผลตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปครับนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีขณะนี้อยู่ระหว่างการทำงานของตำรวจสน.ยานนาวานะครับ
ระวังที่ รวมนะครับ
นี่เปิดแอร์ เปิด
ไม่ดี
ได้ไหมครับพอยังพอยังครับ
ดีไหมครับเดี๋ยวสักพักเรา
หนูถึงแล้วพี่
เราถ่ายกันนะครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เขาเข้ามานิด
ไม่ได้เขาก็มาแล้ว
ยินดีเลยผมขอบคุณ
นึงพี่
พิธีกรก็มาแล้วเออได้ได้หนูได้เดี๋ยวพี่แค่นี้ก่อนนะ
มากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก